โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาทำการสปอยแอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนล่าสุดตอนที่253 ถึงตอนที่254นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยหลังจากที่พระเอกได้สั่งให้ทาสดำนั้นเข้าไปจัดการคนจากตระกูลเฟิงพวกนี้ซะทาสดำที่ได้รับคำสั่งของพระเอกไปแล้วทาสดำก็ได้นำหอกอาวุธระดับ6ของเขาออกมาเข้าโจมตีคนพวกนี้สวนกลับไปซึ่งความแข็งแกร่งของทาสดำในตอนนี้ก็อยู่ในระดับวีรชนแล้วในการโจมตีของเขามันก็รุนแรงเป็นอย่างมากคนจากตระกูลเฟิงไม่สามารถที่รับการโจมตีได้เลยแม้แต่น้อยถูกโจมตีจัดการฆ่าทิ้งไปหมดอย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกนั้นจะได้เดินเข้าไปหากลุ่มเพื่อนๆของเขานำเอายาฟื้นฟูให้แก่ทุกคนได้ฟื้นฟูร่างกายไปไม่ว่าจะเป็นองค์หญิงลิงซานและก็องค์หญิงซุนในตอนนี้ที่ได้เจอพระเอกแล้วพวกเธอก็ต่างพากันที่มีสีหน้าเขินเป็นอย่างมากและก็ดีใจในการกลับมาของพระเอกเหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าในวันนี้พระเอกไม่มาทันเวลาแล้วล่ะก็ไม่รู้ว่าตัวพวกเธอนั้นจะถูกทำอะไรยังไงบ้างนั่นเองแถมเจ้าสำนักเสี่ยวหยาเธอนั้นก็ได้มากล่าวขอโทษพระเอกที่มันเป็นความผิดของเธอเองตอนแรกหวังจะใช้ความสัมพันธ์ของหอปุ้งยาและก็ดินแดนสายเลือดให้อัจฉริยะจาก5ตระกูลเข้าไปศึกษาที่สถาบันต้าเวยแต่ทุกอย่างมันก็ดันผิดพลาดกันไปหมดแถมมันก็ยังเกิดเหตุเพราะว่าอาจารย์ของเธอป่วยมันก็มีท่านอาวุโสอีกคนฉวยโอกาสในครั้งนี้เข้าไปควบคุมทุกอย่างแทนจึงทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหมดมันก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้แถมในตอนนี้ประธานต้งฝางและก็ท่านอาวุโสคนอื่นๆหลังจากที่ได้เข้าไปวุ่นวายในเมืองหลวงโบราณก่อนหน้านี้จึงทำให้พวกเขานั้นก็เลยได้ถูกลงโทษและก็ถูกกักขังบริเวณชั่วคราวไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยแต่เมื่อพระเอกไม่ได้เห็นแม่นางเฉวียนชิวก็เป็นสาวในสังกัดของเขาอีกคนพระเอกจึงได้ถามทุกคนว่าเธอนั้นหายไปไหนหวังชีหมิงที่ได้ยินแบบนี้ก็ได้รีบบอกความจริงแก่พระเอกเลยว่าคนจากตระกูลเฟิงได้จับทั่วเธอไปแล้วและในวันนี้พวกมันจะจับเธอแต่งงานกับลูกชายคนโตของตระกูลเฟิงอีกด้วยถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะพยายามที่อยากจะช่วยเธอแต่ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรได้เนื่องโดยที่คนพวกนั้นขัดขวางเอาไว้หมดแล้วนั่นเองจึงทำให้ทาสดำที่ได้ยินเช่นนี้เขานั้นก็รู้ว่าทำไมตระกูลเฟิงถึงทำแบบนี้ถึงในความเป็นจริงแล้วคนจากตระกูลเฟิงเขานั้นเป็นเพียงแค่ตระกูลเล็กๆเท่านั้นแสดงว่าที่พวกมันกล้าทำแบบนี้จะต้องถูกสั่งมาจากคนจากตระกูลใหญ่แน่นอนแถมแม่นางเฉวียนชิวยังมีอันดับที่อยู่ในอันดับต้นๆของการแข่งขันในเมืองหลวงโบราณก่อนหน้านี้เธอนั้นจึงได้สมบัติล้ำค่ามากมายจากเมืองหลวงโบราณมาด้วยแสดงว่าพวกนั้นอยากที่ได้สมบัติจากเธอแน่นอนซึ่งพระเอกที่ยินเช่นนี้ก็รู้สึกไม่พอใจมากเขานั้นจึงคิดที่บุกไปทำลายตระกูลเฟิงให้สิ้นซากซะไม่ว่ามันเป็นใครมาจากไหน ใหญ่โตมาจากไหน พวกเราทุกคนน่ะก็ไม่ได้คิดจะกลัวแต่อย่างใดอยู่แล้ว พระเอกจึงได้รีบบุกไปที่นั่นในทันที ซึ่งเฉวียนชิวในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ยอมแต่อย่างใด แต่ทว่าเธอนั้นก็ยังไม่สามารถที่ทำอะไรได้ เพราะถ้าเกิดว่าเธอขัดขืน เธอก็จะถูกทำลาย ถูกขู่บังคับเอาไว้หมดแล้ว จึงทำให้เธอนั้นก็เลยไม่สามารถที่ทำอะไรได้ ก็เลยต้องยอมไปในตอนนี้ แต่ทว่าเธอนั้นก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าเธอนั้นจะต้องแต่งงานกับนายน้อยคนนี้ เธอก็คงไม่ยอมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าตายก็จะต้องตายอยู่ที่นี่แหละ แต่ในขณะที่เธอนั้นกำลังถูกนายน้อยจากตระกูลเฟิงกำลังโจมตีทำร้ายอยู่ในตอนนี้ ทันใดนั้นพระเอกก็ได้พังประตูเข้ามาอย่างหล่อเท่ก็ได้บอกให้คนพวกนั้นหยุดเดี๋ยวนี้ซะ อย่าทำอะไรเธอเป็นอันเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าพวกเจ้านั้นไม่อยากตาย จนแม่นางเสวียนชิวได้จะเจอพระเอกที่มาช่วยเธอในตอนนี้ เธอนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะคนที่เธอนั้นอยากจะแต่งงานด้วย มันก็คือนายน้อยฉินเฉินผู้นี้ยังไงล่ะ แถมก็ดูเหมือนว่า มันก็มีคนที่มาจากนิกายอมตะ เขานั้นก็มีนามว่าหัวซิง ซึ่งนั้นก็เป็นลูกชายของไอ้หนุ่มเทียนตู้นั่นเอง คนที่พระเอกนั้นฆ่าจัดการไปก่อนหน้านี้ เขานั้นก็รู้สึกแค้นพระเอกเป็นอย่างมาก พยายามที่ตามหาพระเอกมาโดยตลอด แต่ไม่เคยพบเจอพระเอกสักที วันนี้ก็ได้มาเจอจนได้เขานั้นที่เก็บความแค้นมานานแสนนานนั่นเอง รับรองว่าเจ้านั้นจะต้องตายด้วยน้ำมือข้าแน่นอน ไอเด็กฉินเฉิน ซึ่งพระเอกที่ได้มาถึงที่นี้ ก็ได้กล่าวขอโทษแม่นางเฉวียนชิว ที่ข้าน่ะมาช้า ที่ทำให้เจ้าลำบากได้ถึงขนาดนี้ จนเธอที่ได้เห็นพระเอกก็ถึงกับพยายามที่วิ่งไปหาพระเอกให้ได้ แต่ก็ถูกองค์ชายซิงป๋อจับกุมตัวเธอเอาไว้ เธอไม่สามารถขยับตัวได้เลย แถมเมื่อเขานั้นได้เห็นพระเอกเป็นคนที่มาจากห้าอาณาจักรเล็กๆ เขานั้นก็คิดว่ามันก็เป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้นแหละ จึงได้งัดพลังดาบแห่งไฟของเขานั้นออกมา โจมตีเขาใส่พระเอกไป เพื่อฆ่าพระเอกทิ้งให้จงได้ แต่การโจมตีของเขา มันก็ถูกพระเอกป้องกันไว้ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ใช้มือ2นิ้วเท่านั้น และพระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูง จับตัวองค์ชายซิงป่อเอาไว้ พยายามที่ขู่พ่อของเขา ว่าถ้าเกิดว่าไม่ส่งตัวชวินชิวมาแล้วก็ รับรองว่าลูกชายของเจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือข้าแน่นอน จนนายน้อยจากตระกูลเฟิง เขานั้นที่ถูกพระเอกขู่เพื่อที่จะฆ่าก็รู้สึกตกใจกลัวมาเยี่ยวเล็ดเยี่ยวแตกกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ และเมื่อนายตระกูลเฟิงที่กลัวลูกชายของเขาถูกพระเอกฆ่าตายในวันนี้ เขานั้นจึงยอมฟังคำสั่งของพระเอก ยอมปล่อยแม่นางเฉวียนชิวกลับไปให้พระเอกไป ซึ่งแม่นางเฉวียนชิว เธอนั้นก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกที่มาช่วยเธอในวันนี้ ก่อนที่พระเอกที่จะปล่อยองค์ชายปอชิงคนนี้ พระเอกก็ได้บอกแกกับทุกคนที่อยู่ที่นี่กล่าวขอโทษที่ข้านั้นมาก่อความวุ่นวายในวันนี้ แต่ทว่ามันเป็นเหตุจำเป็นเท่านั้น เนื่องด้วยที่คนจากตระกูลเฟิงมาจับตัวสาวของข้าไป ข้าจึงมาที่นี่เพื่อมาเอาคืนเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำผิดกฎของอาณาจักรต้าเว่ยแต่อย่างใด และในตอนนี้ข้านั้นก็ได้ตัวนางกลับคืนมาแล้ว และข้าน่ะก็ไม่อยากมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลเฟิงแต่อย่างใด ดังนั้นให้ทุกคนได้รู้ไว้ ว่าทุกอย่างมันจบเพียงแค่นี้พอ ก่อนที่พระเอกจะได้ปล่อยตัวนายน้อยจากตระกูลเฟิงกลับไปให้พ่อของเขาไป แต่ทว่าเจ้าตระกูลเฟิงก็ไม่ได้คิดยอมพระเอกอยู่แล้ว เขานั้นจึงได้พูดบอกกับพระเอกแล้วสิครับ ว่าวันนี้เรามาก่อความวุ่นวายในตระกูลเฟิงของข้า เจ้าคิดเหรอว่าเจ้าจะออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆ จบไปในตอนที่ 254 นะครับผมกำลังจะสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะ อาจจะสั้นกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมาแบบว่าอาทิตย์ละประมาณ 3 ตอนนี้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าว่าก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ เรื่องสนุกสนุกจำเป็นต้องรอเสมอนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> โอเคนะครับสำหรับเรื่อง อื่นๆ เดี๋ยวผมจะลงให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผนึกเทพบัลลังก์ราชันสัปยุทธทะลุฟ้าภาค 5 และก็จะเป็นเรื่องของที่ผมสปอยใหม่ในวันที่แล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องอะไรวะ <laughs> จำชื่อเรื่องไม่ได้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอเคนะเดี๋ยวจะลงให้ทุกๆเรื่องเลยละกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปนะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ